สตรี
ก็เห็นไหมล่ะหนูยังบอกว่าเบิกงบเลยค่ะที่หนูพูดอ่ะ
สวัสดีค่ะ เรามากันอีกแล้วที่ภูเก็ต วันนี้เรามีผู้ร่วมทริปกันด้วยอีกหนึ่งคนโดนลากมา นี่ อุ้ยทำไมตัวเขาเล็กล่ะ เขายืนไกล อะไรให้เห็นแค่นี้พอ
นี่ยืนตั้งท่ารอนะตั้งท่ารอนะ
อ๋อ อ่ะให้เขาหน่อย
ครับผม
วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เอกกันนะคะ แต่ถ้าเขาเปิดดูเขาก็จะเห็นเลย เดี๋ยวไปดูกัน แต่มันก็ไม่เซอร์ไพรส์เพราะเขาทำ และเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
นี่ออกซ้าย
สวัสดีภูเก็ต ตอนนี้เราอยู่กันบนรถแล้วจ้า
ออกเนี้ย ใช่ออกไหนอ่ะ
ข้างหลังก็จะมีแต่สาวๆ
ไม่ต้องไป
ใช่ไหมสาวๆ
วนก่อน
ใช่จ้ะ อันนี้คือเขาก็นั่งที่ประจำของเขาใน Beauty Blogger คนดีคนเดิม กับน้องชายสุดหล่อ
แล้วก็วนออกทางเดิม
มาในธีม
สนุกไหมอ่ะ ตามป้ายไง เอ้านี่ไปซื้อสายไม่ผิด
นี่แค่เริ่มนะ
อ่าจบแล้ว
แค่เริ่มก็มันแล้ว
เออเด็กน้อยหลบรถหน่อยสิ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะไปกันที่ไหนสำหรับทริปนี้
กระจก กระจกไม่เหมือนเดิม
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่หาดไม้ขาวค่ะ
อีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้ว เพราะว่าเรามีเพื่อนร่วมทริปที่ อยากจะพามาดูนั่นเอง
เดี๋ยวช่วยลุงบีบให้ ลุงลุงวันนี้เดี๋ยวช่วยบีบได้ปะ
เด็กซนเด็ก
เวลาใครขวางหน้าเดี๋ยวผมบีบให้
ไหนลองบีบดิ <laughs> ลุงบอกว่าบีบจ่ายครั้งละห้าบาทเห็นที่สแกนไหมน่ะเขาติดสแกนอยู่น่ะใครบีบจ่ายเลย ที่พัก ช่วงนี้คนมาเยอะไหมคะคุณลุง
ตรงนี้เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆแต่ไม่เหมือนช่วงหน้าร้อนใช่ไหม สองอาทิตย์ใกล้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฝนตกไหม ไม่ตกไม่ตกเลยใช่ไหมตกอะไร อาจจะตกมาลงมาเนี่ยแหละ
ไม่ถึงสักทีเพราะว่าเพื่อนมัวแต่เล่นหมา เล่นหมาเล่นแมว
อ๋อ เอานี้ซื้อรอเลย ซื้อรอเลยอ่ะโอเค อาบน้ำมากตอนนี้ เฮ้ยหาดขึ้นมันอ่ะ
ไปทะเลสาบสีเขียวเราอะ ยังไงคะเดี๋ยวก็หัวทิ่มแล้วค่ะถอยหลังค่ะ
ยังไงคะรีวิวหน่อย
ชื่นใจสวยไหมคุณโบทะเล
ใช่ใช่กันถึงต้องแล้ว
เหมือนชื้นเหมือนฝนตก
มันไอ้นั่นแหละมันคือมันก็มีฝนตก เลยอ่ะถ้ารอให้มันเดินออกไปก็เราก็หลุดเฟรมไปเลย
จากที่เรา หา เอ่อรูปให้เพื่อนได้นะคะรอจนกว่าเครื่องบินจะขึ้น ตัวดำไปละ พี่ไอซ์เป็นยังไงนะเล่าดิ
ฝรั่งแม่งบังเฟรม
หงุดหงิดจัดเลยไง โอเคค่ะ ขอเดินเข้าหลบลมก่อนนะคะ
ร้อนพี่เลยเดินเร็ว
คนหนึ่งเขาไม่ยอมไปกับเรา หน้าเขาใสกิ๊กเลย
ไป ไปแล้วก็
ตัดภาพมาที่พี่ไอ
กัดรอน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้
ต่อไป
โอ้โห หัว
อ๋อ
เรากำลังจะไปกินข้าวที่ตรงสะพานสารสินนะคะ เดี๋ยวจะดู สภาพคน
ไม่ไหว
คนนั้นไหว
คนนี้เป็นอะไรไม่ไหว เออ
<laughs> เมาเครื่องบินครับ
พูดยากเรื่องแบบเนี้ย
โอเคจ้าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านค้านะจ๊ะ เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
สะพานสารสินจ้ะ
อยู่ร้านอะไร อยู่ร้านอะไร
มุมอร่อยเจ้าเดิม
มุมอร่อย นี่นะจ๊ะ เจ้าเดิมเจ้าประจำที่เรามาเราก็ต้องแวะทานนั่นเอง ร้านก็จะเป็นแบบสไตล์นั่งสบายสบายชิลๆ นี่มีเรือของชาวประมงด้วย
เข้าปากเลยอ่ะ
อันนี้สองเมนูแรกนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าหอยชักตีนและอันนี้คือ
อะไรเนี่ยกุ้งผัดพริกแกง
สุดยอด
น่ากิน มาแล้วมาอีกแล้ว
อีกหนึ่งเมนูกำลังมาเลยกำลังใจจดใจจ่อกับอาหารจ้า
เป็นผัดไข่เค็ม
ไม่เหลืองเหมือนที่พี่ไอซ์ทำเลยวันนั้นนะ
ทำไมมันไม่แดงเหมือนที่ไอทำให้กิน้
โอ
พี่ไอต้องทำให้หนูกินใหม่ เอาแดง
ไข่เค็ม
เริ่มเลย
หอม หอมหอมเค็มไม่เคยกินด้วยกันนะ เหลือ signature
อีกหนึ่งอย่างเราเหลือรอเลยแกงส้ม
มันต้อง ทีเด็ด
เอาชิมเลยค่ะชิมโชว์หน่อย อื
ตัวใหญ่ๆเลยเขาเอาตัวเล็ก
มเป็นยังไงคะเป็นไงคะ เป็นไงคะไม่ สุดยอด
อร่อยตายแล้ว
นะ signature ของเรามาแล้วนั่นก็คือ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
แกงส้ม
ยอดเรากินเผ็ดอยู่แล้ว
เห็ดว่าลืม ลืมไปเลยว่าเคยมาจากไหน
เราเป็นเผ็ดไง ก็เลย
เนื้อปลาเป็นตัวตัวมาเลยนะจ๊ะปลากระพงนะจ๊ะ
แต่กินดูดิ
โอ้โหแซ่บ
อะไรอ่ะ ไม่รู้เอาอันใหม่
ก็ตัวตัวปลา
ไอ้นี่เค้กกันใช่ไหม เพราะอะไร เพราะอะไรช่างมันเถอะลืมแล้ว
เอา
ดูเขาเรียกหล่อเลย
เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปไหนคะคุณพี่
ไป หาดกล้วย
หาดกล้วย เพราะว่าชีวิตเราต่อไปนี้จะมีแต่เรื่องกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วย
ทำไมมันมืดจังข้างหน้า
สีเลี้ยวนี่ก็ได้ไหม กลับไปเถอะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเร็วรถมาเร็ว
เนี่ยขาดขาดเร็ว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 
เดินทางเข้าสู่บานาน่าบีช เนี่ย พาเพื่อนมา บานาน่าบีช เป็นยังไงบ้างคะ
นำลงไปเลย
ทำไมมาเที่ยวครั้งนี้รู้สึกหน้าตาไม่ entertain เลย
ถ้าตามเห็นเลยถ้าตาม enjoy
อ๋อเออไม่ entertain
ตามไม่ entertain เนี่ยแต่มองฟ้าไม่ดอกหรอวะโอเค เดี๋ยวจะการ
ทางเดินนี่โอ้
เดี๋ยวจะการผู้ประสบภัย
ถ้าฝนตกอะคือเขาช่องลมเลยนะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเขาที่ลงสวย
อ่าเดินเดินเดินวันนี้จะรับบทเป็นตากล้อง ให้คนไม่เดินไม่เคยมาพาเลยนั่นนะ
นำทางอ่ะอย่าเดินลง
โอ้โห วรนุช
อะไร
วรนุช
อ๋อใช่เหรอเดินไปดิ
อืม
เดี๋ยวมันก็ไป
พี่ไอซ์ถ้าเขาเอาข่างฟาดนี่เจ็บเลยนะ
ไม่เออเดี๋ยวมันก็ไป
เฮ้ยหนูกลัว
ถ้าเจอพวกเนี้ยก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์นะ
นี่ไง มากินอาหารนี่
อุดมสมบูรณ์แน่นอน
อืม
เหมือนถ้าปลาปลาในแม่น้ำอ่ะ ถ้าเจอพวกเนี้ยแปลว่าปลาเยอะ
อันนี้คือ Banana Beach
คือบ้าน ทางลงยากอะพี่
พี่เอบอกว่านี่คือบ้านพักเขาจองไว้ให้ อุ้ยแม่แหก
นอนนี่นะ
นอนนี่
ไม่เป็นไรหนูไปนอนปั๊ม
ว่าไปโรงแรมมันเยอะมากแล้วเราก็ไปโรงแรมแล้วก็ ตั้งโรงแรมของเราก็ได้นะ
ทางเดินเป็นไงบ้างคะ สบาย โอ้
อันนี้สวยกว่าหาด
หาดเมื่อเช้ามัน
ได้ช็อตได้ช็อต เดี๋ยวไปดูในวิดีโอ
ใหม่ขลับขลับ
โอ้ เดินไปเรื่อยเลย เขาไม่มีแน่เลยเราต้องไปแอบตามโขดหินเหรอพี่
ได้ไปปีนไปแอบแอบคน ที่แบบที่ว่ามันมันต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า
เออเดี๋ยวลองถามเขา ในระหว่างที่เพื่อนนะคะจะลงไปที่หาด ก็มีคนคนหนึ่งมาแอบ
พี่ก็นึกว่า ใส่ชุดบอลไปถ่ายรูปกันเหรอ
เป็นยังไงบ้างคะอาการวันนี้
ดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่หาดกันนะคะ ไปกันเลย มาจ้าพ่อหนุ่ม ว้าวสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนไม่สวยยืนนักเลงมากจริงเหรอ
ไม่เห็นขา เออ อันนี้คือ Banana Beach นะคะ
บานาน่าบี
Banana Beach
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เออ
เรียกชื่อไทยว่าหาดกล้วย
Banana Beach ค่ะ ตอนนี้คือแบบว่าซึมแล้ว อุ้ยสวยจังเลย โอ้เอ้ยเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะกลับนะคะ
เออ
เราจะไปไหนคะ เราจะไปไหน
แน่ต้องถามเขาว่าเขาใส่เอาเท้าคู่นี้มาเนี่ยเขาเอาไปเขาจะเขามาเที่ยวทะเล
ไปไหน ไปไหนคะเดี๋ยวลงหาด
ไปเที่ยวทะเล
ลงหาดค่ะ เดี๋ยวขอขอขออนุญาตซูมใกล้ๆ หยุดเดิน
ผมดำเหมือนกันไป
ขน น้องพาลงทะเลค่ะ เออทริปต่อไป เออไม่ใช่ทริปต่อไป <laughs> เราจะไปไหนกันต่อคะ คุณไกด์
คาเฟ่ไม่ใช่เหรอ
จะไปคาเฟ่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวแล้วอะไรเอาไปเอลโคเรียมมาเลย
ไม่คอเรียกมันอยู่นู่นเลย
อ๋อ
ไป
อยู่ทางกลับ
โอเค โอเคค่ะ
นี่มาก่อนลง
เดี๋ยวเราขอตัว ไปที่รถก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับ
ดุดล้มมัวไม่มองเธอ ไม่มองทาง <laughs> ทรายอยู่ในตูดหนู ต้นไม้เต้นระบำ
มันมีดนตรี
ไหน อันนี้คือต้นไม้เต้นระบำตึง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 
สวัสดีหกโมงเช้าครับ
เช้าวันอังคาร
หลังจากที่เราไปถอนทองดูสภาพของพวกเรา
ตายแล้วเหรอ
ดูหน้าดิ
มัวที่ตาย
ตอนนี้เราจะมากันกินข้าว มากันกินข้าวดูถูกสิมากันมากินข้าวที่หาดลาวัยนะคะ แต่เรามาร้านอาหาร
ไปไหนนะ
ร้านเดิมที่เรามา
ไปเลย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 
เดินนำไปเลยเดินหาของกินก่อนเดินตามไป
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแล้วนะคะกำลังรอทำกับข้าว อันนี้คือสภาพของคนที่ลบมาทั้งวัน ดูดิสงสารเพื่อนนะ เพราะเพื่อนมาทรมาน คนขับรถไหวไหม
สบาย
สบาย
เดี๋ยวได้เบียร์ก็หายแล้ว
พี่เอกไหวไหม
สบาย
นี่ใครหลับก่อนนะ
ใครหลับก่อนผู้โบ
วันไหน
วันนี้
คืนนี้เหรอ
เออ
นอนก่อน
เออจะบอกใครหลับก่อนโดนเอาสีป้ายหน้า ซีฟู้ดเดี๋ยวรอกับข้าวมานะจ๊ะอันนี้คืออาหารมาแล้วนะคะ
โอ้ยังมีกุ้งนี่นั่นอีกไหม นี่ไผ่
นี่ไงกุ้งค่ะ
กุ้งทอดตอนมะขาม
อ่ะหนูรู้แล้วจะทำ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์พี่เอกกันนะคะ นี่ พี่เอกแอบขัดใจหน่อยนะ ไม่ให้ซื้อแต่ก็จะซื้อนะเจ๊ะ
เออ เฮ้ย เราต้องเอาคีย์การ์ดออกด้วย
เพื่อโควิด
อะไร
ไม่ต้องปิด
และปิดไฟเลย ฮะ ไปเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่า Happy birthday นะจ๊ะ Happy birthday
กูไม่ไปเออไม่ไหว
Happy birthday birthday
อ๋อโอเค